เขาจะผูกพันมากกว่าหนูอะ
เคยเห็นแม่ร้องไห้ด้วยหรือว่าไง
เคยเห็นทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ
เออเสียใจเรื่องอะไร
คือ คือน้องสาวหนูเหมือนจะเป็น <coughs> เป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างหนูกับพ่อแม่
อืม
คือเขาจะเป็นคนที่ใกล้พ่อกับแม่หนูมากที่สุด
อืม
เอ่อพ่อหนูปวดขาปวดแขนหรือว่าอะไร เขาคนเดียวที่รับรู้แต่หนูมีหน้าที่แค่ส่งเงินเท่านั้นแต่คนดูแลรักษาพยาบาลหรือว่า เอ่อใกล้ชิดที่สุดรับรู้ถึงความรู้สึกเห็นณตอนนั้นก็คือน้องสาวหนูเนี่ยค่ะแต่หนูก็ด้วยความที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็
อืม
ไกลก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือส่งเงินอย่างเดียวว่าจะให้กลับไปเลยก็ไม่ก็ไม่สะดวกค่ะ
คุณแม่
เขาก็เลยรู้สึกมากกว่าหนู
เออ คุณแม่คุณแม่ เคยร้องไห้เรื่องอะไรเรื่องอะไรต้อง
เรื่องอะไรจะต้อง
แม่เป็นห่วงลูกอะค่ะ คือเช่นกี้เขาอยู่ไกลแล้วทีนี้ แม่ก็กลัวว่าลูกจะไม่มีตังค์จะซื้อข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ต้องหาตังค์มาให้ลูกอะค่ะ
อืม อืม
แล้วลูก เคยเห็นแม่ร้องไห้แล้วแล้วแม่เคยเห็นลูกๆร้องไห้ไหม ตอนที่ลูกลำบาก
เคย
ลูกเคยโทรมาบอกไหมว่าตอนนี้ลำบากมาก ไม่มีเงิน ขัดสนเรื่องนู้นเรื่องนี้เคยเคยปรึกษาแม่ไหมเรื่องนี้ต้อมกับทุกกี้
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ไม่เคยบอกเลย
แต่ต้อม
ตอน ตาต้อมนั้นบอกอยู่ว่าพี่ตุ๊กกี้ไม่มีเงินเออถ้ามีก็ส่งให้พี่นะ พี่จะไม่มีกินไปอยู่กรุงเทพนะหากินลำบาก
ก็คือไม่ว่าน้องจะมีหรือพี่จะมีแบ่งปันกันก่อนลูก
ค่ะแบ่งปันกันก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยววันไหนมันดีขึ้นเหมือนทุกวันนี้เราค่อยๆที่บอกว่าทุกกี้บอกว่ากำลังจะมีโครงการทำให้แม่อีกเยอะ
ค่ะ
แล้วก็พ่ออีกเยอะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่นะคะ ซึ่งเรา คือเราไม่รู้ว่าเราชาติไหนหรือหรือหลายๆชาติที่เราจะเกิดมาแล้วเป็นลูกคือได้แม่ที่ดีแบบนี้อะค่ะ
ให้ขอเงิน
คือนี่เขาเป็นแม่ที่ประเสริฐที่สุดแล้วอะค่ะ ในโลกนี้อะค่ะ ขอบคุณค่ะที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ค่ะ
อืม อ่าแก้ม เออ อืม อ่ะทุกกี้ทุกกี้
หนูก็ หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ วันซึ้งอะไรกับครอบครัวแต่หนูเป็นคนที่ ชอบชอบกระทำมากกว่าหนูดีใจและหนูก็ ปลื้มที่สุดที่เทวดาส่งหนูเป็นลูกของพ่อของแม่ค่ะ หนูสัญญาด้วยเกียรติของตุ๊กกี้ ลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณแม่ก็รู้ว่าหนูเป็นคนยังไง หนูจะอยู่เป็นลูกที่ดีอยู่กับแม่อย่างนี้แล้วทำให้แม่กับพ่อมีความสุขที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ จากวันนี้หรือวันต่อๆไป หนูทำยังไงพ่อกับแม่เห็นทุกอย่าง หนูจะเป็นลูกที่ดีอย่างนี้ตลอดไป ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาสองคนอ่ะมา
คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ทั้งตุ๊กกี้และน้องสาวมีต่อคุณแม่ของเธอ
มากอดแม่หน่อย เอาแม่หอม ลูกหน่อยแม่
แม่ดูแล้วก็ชื่นใจสมก็เป็นวันแม่จริงๆครับ
อีกคนนึง อ่าอีกคนครับแม่
บรรยากาศอย่างนี้ผมว่าน่าจะเกิดขึ้นกับทุกครอบครัวนะครับ
ครับ
สำหรับท่านใดที่คุณแม่ ยังอยู่นะฮะก็ พาคุณแม่ไปเที่ยวพาคุณแม่ไปเปิดหูเปิดตานะแล้วก็ถ้าให้แม่ชื่นใจที่สุดก็คือเป็นลูกที่ดีของคุณแม่
อืม
นะครับวันนี้บรรยากาศรวมๆแล้วเรารู้สึกว่า
ไม่
เอออิ่มเลยนะฮะวันนี้เท่งโหน่งผจญภัยวันนี้ผจญภัยเรื่องกับความสุขครับและคืนนี้ก็จะมีดนตรีดนตรีด้วยเพราะขึ้นมัน
วันนี้มีไหมมีไหม
มีมีสังสรรค์เฮฮาค่ะ
วันนี้อยากดูแม่
อ่า
เดี๋ยววันนี้ได้ดูแน่
ขอบคุณครับคุณแม่ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณน้อง
ขอบคุณน้องต้อมคุณน้องตุ๊กกี้นะครับผม
ด้วยอ่า เจอกันใหม่พุธหน้านะครับห้าทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต่อมาต่อมาทำไมพี่ดาวพี่ดาว
ด้านในเลยพี่ ไปจิกด้านในเลยพี่ เดี๋ยวให้ไปจิกด้านในเลย
ลำบาก